ฉันเกิดในรัชกาลที่ 9 ฉันเกิดบนพื้นแผ่นดินไทย อยู่ใต้ร่มพระโพธิสมภารมีพ่อหลวงยึดเหนี่ยวหัวใจ
ผมก็อยากคิดแต่นะ ในความรู้สึกผม
ท่านทรงรักและห่วงใย ประชาชน
แต่ผมเห็นภาพของท่าน
13 ลาที่พันผ่าน
อาจสู้เพื่อใคร เพื่อพวกเรา เพื่อประชาชนั
ห วใจฉันแตกสลาย
ผมบอกว่า วันนี้
ตะวันที่เคยส่องแสง
น้ำตา
ดับมืดม
ของผมจะหลั่งออกมาเนี่ย
ิดลงทันใด
มันไม่ใช่สิ่งที่ผมเห็น
พ่อของแผ่นดินไทยจากไปแล้ว
ผมไม่ใช่คนแบบนี้
เพลงนี้คือเพลงของพ่อ
ผมอยากบอกทุกคน อยากบอกลูกพอสทุกท่าน ว่าเราเห็นไหม ความทุกข์ของพระองค์ท่าน เราจะตอบแทนคุณท่านอย่างไง เรารู้ไหมว่าท่านลำบากขนาดไหน ท่านเจ็บป่วย เห็นไหม ทุกคนเห็นไหม พระองค์ท่านเดินขาลากเดินขาอ่อนแรง แล้วใครจะช่วยท่าน วันนี้เห็นพระองค์ท่านไหม ท่านทำเพื่อใคร ไม่ได้ทำเพื่อเราเพื่อทุกคนแล้วเหรอ สิ่งที่พวกเราทำในวันนี้ พอสทุกคน ทำได้ครึ่งหนึ่งของท่านหรือยัง ต้องตอบตัวเองต้องถามตัวเองก่อนว่าวันนี้เราทำเพื่อใคร ประชาชนทุกคน มีหัวใจเพื่อพระองค์ท่านหรือยัง กลับไปถามตัวเอง กลับไปสำนึกคิด ว่าวันนี้เราจะทำอะไรเพื่อพระองค์ท่าน ตลอดระยะเวลาที่พระองค์ท่าน ทรงงานหนัก ทำความดีเพื่อประชาชนมา นี่เหรอที่ประชาชนตอบแทนพระองค์ท่าน เห็นไหม ท่านนั่งรถเข็นทุกคนเห็นไหม นี่คือภาพที่เราเห็นไม่ต้องให้เห็นไม่ต้องให้ใครบอกเราเลยว่า พระองค์ท่านเป็นยังไงหัวใจของคนไทยอยู่ที่ใคร นี่คือสิ่งที่ผมอยากจะบอก หน่วยแพทย์พอสหน่วยแพทย์อาสาที่ผมตั้งใจทำ อยากให้ทุกท่าน มาเป็นหนึ่ง รวมใจกัน ทำดีเพื่อพระองค์ท่านวันนี้พระราชาไม่ต้องการเงินทองมากมาย แต่พระราชา ต้องการคนดีของแผ่นดินเท่านั้น ผมอยากจะบอกทุกคนว่า สิ่งที่ทุกคนต้องทำคือ ตอบแทนคุณแผ่นดินเพื่อพระองค์ท่าน เรามาร่วมกันทำเถอะนะ ขอบคุณทุกคนขอบคุณพอสทุกท่านครับ